Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีของน่าสนใจเกี่ยวกับ gundam มารีวิวให้ดูกันครับ นั่นก็คือ แจนแจนแจนไม่กลับหัว Mobility Joint Gundam เซตที่หนึ่งครับ ต้องขอบอกว่างานนี้นะครับเป็นอยู่ในกลุ่มของ Candy Toy นะครับอ่ามันก็จะคล้ายๆกับ G-Frame นะ ก็คือกล่องหนึ่งมันก็จะเป็นเฟรมอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นเกราะนะครับอ่ามีตัวอะไรบ้างสำหรับเซตที่หนึ่งนะครับ นี่ดูด้านข้างเลยก็จะมี Perfect Gundam กับ Perfect Chiong นะครับอ่านานๆจะได้เห็นคู่นี้สักทีนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ชาเขียวกับชาแดงไม่ใช่ <laughs> ซาคุเขียวกับซาคุชานะครับอ่าชาคุแดงนั่นเองอ่าก็จะให้มาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ คือซื้อยกบล็อกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบ กล่องนะครับ เราก็ต้องไปลุ้นตัวซ้ำเอานะ แต่ว่าที่ผมซื้ออันนี้ผมซื้อแบบจัดเซตนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวอ่าใครสนใจงาน Mobility Joint Gundam อันนี้นะครับ ก็ติดต่อร้านนี้ได้เลย Candy Toy Sentai ซี ที เอส นะครับ ลองสอบถามดูได้นะว่าของมีอีกไหมนะครับ แล้วก็เซตที่สองเนี่ยจะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเปิดกล่องดูงานข้างในของ Mobility Joint Gundam อันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเปิดกล่องข้างในนะครับ เมื่อเปิดกล่องข้างในเราก็จะเจอแบบนี้อ่าถ้าซื้อยกบล็อกอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สิบ กล่องนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อแบบจัดชุดมันก็เลยมีทั้งหมด แปด กล่อง สี่ ตัวนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ Perfect Shion ยืนคู่กับชีอองเฉยๆ ก็ต้องไปหาซื้อคู่ชีอองมาใหม่ หรือใครอยากได้ปู่ยืนคู่กับ Perfect Gundam ก็ต้องไปหาซื้อคู่ของปู่มาใหม่นะครับ อ่ะ มาเทเลย อ่า อึบอึบอึบนี่ อ่า ก็จะเป็นนะครับ ก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่กล่องหนึ่งเป็นเฟรม นี่เป็นโครงด้านในนะครับ อีกกล่องหนึ่งมันก็จะเป็นเกราะของตัว gundam นะครับ ก็นี่ด้านหลังเขาก็จะบอกนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่แบบนี้เลยอ่า ก็ต้องขอออกตัวนะครับ ยังไม่เคยเล่นงานนี้นะครับ งานนี้เพิ่งออกมาเป็นเซตที่หนึ่งนะครับ ก็ลองสั่งมาเล่นดูนะครับ ลองสั่งมาเล่นดูนะ ก็หน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าไม่ใช้ครีมตัดนะครับอ่ะโอเค มาเรามาเปิดกล่องกันเลย เอาวันไหนก่อนดีอ่ะเบอร์หนึ่งก่อนเลยละกันนะครับ กล่องเบอร์หนึ่งชูบอ๋อ เฮ้ยมันไม่ได้เป็นแค่โครงอย่างเดียวมันมีเกาะมาด้วยอ่าเป็นแบบนี้นี่เอง คู่มือการประกอบนี้อยู่ข้างในนะครับนี่อยู่ในกล่องนะครับ ก็ กล่องเบอร์หนึ่งอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว gundam นะครับ นี่ลงสีมาให้ด้วยนะ เออ ว่าไปว่าบาปลงสีมาให้ด้วยอ่า แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโล่ แพ็คหลังปืนอ่าอันนี้ก็จะเป็นจอยข้อต่อกับมือนะครับ นี่มือกำหมัดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าถุงนี้โอ้ก็ยังมีสติกเกอร์อยู่นะ มีสติกเกอร์อยู่นะครับ ระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นชิ้นส่วนเกราะต่างๆนะครับ สีขาวจัดออกมาได้ดีนะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดมี detail นะครับ นี่ อันนี้คือกล่องเบอร์หนึ่งนะ อ่า แสดงว่าอีกกล่องหนึ่งอ๋อ อันนี้เป็นกล่องเบอร์ห้านะครับ เป็นเซต Perfect Shion นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเป็นเซต Perfect Gundam นะครับ กล่องเบอร์สองเป็น อ่าชีอองนะครับ เป็นชีอองนะ นี่ อ่า แกะเลย ออกมาก็เหมือนกันนะครับ คู่มือการประกอบอยู่ข้างในนะ อ่า ก็จะมาปุ๊บ ก็จะเป็นส่วนตัว นี่มีส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหัว อ่า อันนี้เป็นเขานะฮะ เขาแล้วก็ลูกตานะ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหัวไหล่นะครับ บางบางชิ้นส่วนเนี่ยเขาก็จะลงสีมาให้แล้วนะครับ จัดว่าดีนะครับ แต่ก็ต้องมานั่งแปะสติกเกอร์เพิ่มนะครับ จากที่ดูด้วยตาเนี่ยสติกเกอร์น่าจะเป็นสติกเกอร์กระดาษนะครับ ดังนั้นเวลาแปะระวังดีๆแล้วกันนะครับ มันลอกออกไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระโปรง ท่อไอพ่นนี่มีท่อไอพ่น ส่วนแขนส่วนมือนะครับนี่ อ่า ก็ อ่าสรุปว่าซื้อกล่องเดียวก็ได้อ่าซื้อกล่องเดียวก็ได้ ก็จะได้แค่ตัว อันเนี้ยกล่องเบอร์หนึ่งก็จะได้แค่ตัวปู่นะครับ จะไม่ได้ชุดเกราะของตัว อ่าซูเปอร์ gundam นะฮะก็ไม่ได้นะเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์ gundam ว่ะ Perfect Gundam อ่าก็จะไม่ได้ตัวนี้นะครับ นี่ต้องซื้อสองกล่องนะในส่วนของชิอองก็จะไม่ได้ Perfect ชิอองนะครับก็คือไม่ได้ขานั่นเองอ่าแบบนี้นี่เองอ่ะ กล่องถัดมากล่องเบอร์สามครับเป็นซาคุเขียวนะครับเป็นซาคุเขียวนะซาคุทูนะครับ ปึ้งแกะออกมาเลยอ่าไม่มีขนมนะเออเปิดมาสามกล่องไม่เจอขนมนะครับคู่มือการประกอบอยู่ในกล่องอ่าแล้วก็อู้ยซาคุว่าไปว่าบาปสวยว่าเออซาคุสวยนะ อ่าก็จะมีตัวนะครับมีตัว นี่มีหัว อ่าแล้วก็เป็นชิ้นส่วนเกราะนะครับไม่รู้ส่วนไหนแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นหัวไหล่นะครับ นี่แล้วก็แพ็คหลังนะฮะ มาในถุงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับมีสติกเกอร์มีบาซูก้า นี่บาซูก้าเนาะน่าจะเป็นบาซูก้าแหละแล้วก็กำหมัดนะครับมือนะมืออ่ะอันนี้เป็นจอยอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกราะของตัว ซาคุนะครับ จัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับใครที่ชอบงานลาย เอส ดี ไม่ควรพลาดงานนี้นะครับ กล่องถัดมากล่องเบอร์ สี่อ่ะกล่องเบอร์สี่นี่ เป็นซาคุชาหรือว่าซาคุแดงนั่นเองอ่าเปิดเลยครับ มีเขาแดงแรงสามเท่านะฮะ แอบของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ก็ส่วนหัวนะครับนี่การันตีนะฮะเป็นซาคุชาแน่มีเข่านะครับอยู่นี่นะ นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะแล้วก็มีส่วนตัว แพ็คหลังแล้วก็มือนะครับมือแล้วก็หัวไหล่นะครับหัวไหล่ลงสีมาให้ด้วยนี่ ในส่วนของถุงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับมีสติกเกอร์มีปืนกับขวานให้มาด้วยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีหัวไหล่อีกข้างหนึ่ง นี่แล้วก็มีท่อต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนขาแขนนะครับของตัวซาคุชานะครับ อ่ะ หมด คือพูดได้ง่ายนะครับถ้าใครไม่อยากได้เกราะหรืออุปกรณ์เสริมก็แค่ซื้อกล่องเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่นะครับก็จะได้เป็น ปูเป็นนีออนไอเป็นชิออง เป็นนีออนว่ะเป็นชิอองเป็นซาคุเขียวแล้วก็ซาคุแดงนะครับ ในส่วนของกล่องเบอร์ห้าถึงเบอร์แปดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ accessory แหละมาดูกันเลยนี่กล่องเบอร์ห้านะครับก็จะเป็นเกราะในส่วนของ Perfect Gundam นะครับอ่า ปึ๊บแกะเลยชูบก็วิธีการประกอบอยู่ในกล่องนะครับโอ้เฮ้ยดีอ่ะ คือชิ้นส่วนเขาลงสีมาให้ด้วยนะอ่าก็จะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปืนตรงแขนนะครับนี่อันนี้นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วน อกอ่ะอันนี้เป็นส่วนขา นี่อันนี้เป็นแพ็คหลังนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนเท้าหัวไหล่นะครับแล้วก็บาซูก้าปืนนะปืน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 นี่ หมดแล้ว อ่า กล่องเบอร์ หกนะครับ กล่องเบอร์หกนะ จะเป็นในส่วนของ Perfect Sion นะครับ แกะเลยชืบ โอ้ ก็จะมีในส่วนของกำปั้นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฐานนะ ไว้ค้ำตัวชีอองนะครับ หรือว่าค้ำตัว Perfect Sion นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนเกราะช่วงขา อันนี้น่าจะเป็นจอยข้อต่อต่างๆนะ แล้วก็เป็นเกราะช่วงขา แล้วก็กระโปรงช่วงขานะครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาใส่ใจนะนี่ ตัวชิ้นงานก็จะมีบอกว่าซ้ายขวาด้วยนะเห็นไหม มี แอล อาร์ เขียนไว้เลยนะฮะ กำกับไว้เลยนะ เออ อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีนะ ใส่ใจนะครับ bandai bandai ใส่ใจนะครับ เอ๊บ มา กล่องเบอร์เจ็ดนะครับ กล่องเบอร์เจ็ดนะ ก็จะเป็นในส่วนของ ออปชั่นเสริมของตัวซากุนะครับ นี่ แกะเลย แกะเลย อ่า นี่มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์หน่อยนึง มีแพ็คหลังนะฮะ มีไม่รู้อะไรเนี่ย missile มั้ง แล้วก็ปืน อ่ะ แล้วก็เป็น ท่อเกาะช่วงขา นี่เกาะช่วงขา แล้วก็หัวแบบมีเขานะครับ นี่แบบมีเขานะ ให้เปลี่ยนนะครับ อ่า ก็เอาจริงๆนะ ถ้าใครจะ ได้ครบทุกร่างเนี่ย คงต้องซื้อสองชุดนะครับ คงต้องซื้อสองชุดนะ อึ๊บ มา มาดูอันนี้กันบ้าง เป็นในส่วนของอ c เซสซอรี่เสริมของซาคุแดงหรือซาคุของชานั่นเอง อ่า แกะเลย ชึบชึบชึบ นี่ ก็จะมีในส่วนของช่วงอกมาให้นะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นช่วงขา นี่เป็น booster นะฮะ แล้วอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรละ เป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเท้านะครับ เป็นท่อ อ่ะ มีบาซูก้า มีแพ็คหลังนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ นี่ หมดแล้ว นี่คือทั้งแปดกล่องนะ หูบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้ครบชุดเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องซื้อสองชุดนะครับ อาจจะต้องซื้อสองชุดนะ เพราะว่า เพราะว่ามันให้ตัว main เนี่ย มาเบอร์หนึ่งถึงสี่นะฮะ เบอร์หนึ่งถึงสี่ นี่ หรือไม่คุณก็ต้องไปนั่งซื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นกับสี่ ห้า หกตรงนี้นะฮะ อ่า ก็ ถ้าใครจะเก็บให้ครบก็ วางแผนดีๆ วางแผนดีๆนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงหน้านี้ให้เสร็จเป็นตัว แล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปประกอบกันเลยครับ ตาตาดาตาดาแล้วผมก็ประกอบ Mobility Joint Gundam เสร็จแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกล่องเบอร์หนึ่งถึงกล่องเบอร์สี่นะครับ ถ้าคุณซื้อแค่กล่องเบอร์หนึ่งถึงกล่องเบอร์สี่ไปก็จะได้ทั้งสี่ตัวนี้นะ แล้วก็กล่องเบอร์ห้าถึงกล่องเบอร์แปดเนี่ยจะเป็นอ c เซสซอรี่ของตัว gundam ของตัวชิอองของตัวซาคุเขียวซาคุแดงนะครับ มาดูทีละหนึ่งตัวเลย นี่ ตัว gundam นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าสวยนะเท่นะครับ ก็จุดขยับเนี่ยแขนก็จะขยับได้ มือก็จะงอได้ ขาก็จะขยับได้นะฮะ ก็จะติดติดกระโปรงหน่อยนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ แต่เป็น candy toy ที่น่าสนใจที่น่าเล่นอีกงานหนึ่งนะครับอ่า มาตัวถัดมาเป็นเอ่อเป็นชีอองนะครับนี่อ่าตัวฐานเนี่ย ถ้าใครอยากได้ฐานตั้งตัวชีอองต้องซื้อกล่องเบอร์หกนะครับ กล่องเบอร์หกนะ ถึงจะได้ฐานของชีอองมานะครับ ตัวนี้ก็นี่เป็นแบบนี้อ่าก็จะขยับได้นะฮะ ส่วนไอพ่นข้างล่างก็ขยับได้อีกเหมือนกันนะครับ ลูกตาข้างในก็ขยับได้เหมือนกันนะ เออ อ่ะ มา ตัวถัดมาเป็นซาคุเขียวนะครับ ซาคุเขียวนะ นี่ ในตัวซาคุเขียวเนี่ยเขาจะให้หมวกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นหมวกแบบมีเขานี่อ่าก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ก็งัดออกมานะฮะ อึบอึบอึบค่อนข้างแน่นนะฮะ นี่แบบนี้ แล้วก็เอาหมวกใส่ลงไป อึบอ่ายแน่น อึบ ใส่ไม่ลงล็อกนะครับ นี่เข้าแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดวงตาของซาคุก็ขยับได้อีกเหมือนกันวิธีขยับก็คือถอดหมวกออก แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของซาคุชานี่ ซาคุชาเนี่ยเขาก็จะให้ปืนสั้นกับขวานมานะครับ จุดขยับก็จะเหมือนตัว gundam หมดเลยนี่ จัดว่าดีนะครับทั้ง สี่ ตัวนะอ่าน่าเล่นนะครับน่าเล่นนะครับ งาน gundam งาน Mobility Joint Gundam นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปจับทั้ง สี่ ตัวนี้ใส่ Accessory เสริมแล้วมาดูกันครับว่าเมื่อใส่ Accessory เสริมแล้วจะเป็นยังไง ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบ Accessory กล่องเบอร์ ห้า ถึงกล่องเบอร์ แปด เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาหุ่นทั้ง สี่ ตัวแบบนี้เลยอ่าก็จะได้ Perfect Gundam Perfect Zeong ซาคุเขียวซาคุแดงนะครับซาคุเขียวมีเขาด้วย เอออ่ะมาดูทีละตัวกันเลย เริ่มจาก Perfect Gundam ครับ นี่ เฮ้ย สวยและดีและเท่นะครับ อ่า ใช้ได้นะครับ ก็ในส่วนของการถอดเปลี่ยนเนี่ย ก็จะยุ่งยากตรงชิ้นขานะครับ จอยชิ้นขาค่อนข้างแน่น ดังนั้นเวลาถอดเปลี่ยนระวังมันหักนะครับ คือเวลาถอดเปลี่ยนเนี่ยแนะนำให้งอขาแบบนี้ก่อนแล้วถอดออกอย่างนี้นะครับ ก็จะดึงออกยากหน่อยก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยไม่แนะนำให้ถอดเปลี่ยนนะ อยู่ร่างไหนก็อยู่ร่างนั้นไปเลยนะครับ จะดีที่สุดนะครับ นี่ อ่า ตัว Perfect Gundam จัดว่าใช้ได้จัดว่าสวยนะครับ ตัวถัดมาเป็น Perfect Shion ครับผม นี่ ก็จะมีขานะครับ ส่วนขาก็จะงอได้ นี่แบบนี้ อ่า เอาจริงๆนะ ผมไม่เคยต่อตัว Perfect Shion เลยนะ ไม่เคยต่อ Shion มีขาสักทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องหามาต่อสักตัวแล้วนะครับสำหรับ Perfect Shion นะฮะ ในส่วนของ Perfect Shion เนี่ยเขาให้ของมาค่อนข้างเยอะนะ ก็คือให้มือแบบกำหมัดมาด้วยนะครับ ปกตินี่ชิอองมันจะเป็นมือกลางนิ้วอย่างนี้นะครับ ก็ให้มือกำหมัดมาด้วย อ่ะ แล้วก็ให้แกนที่เอาไว้เล่นปล่อยแขนนะครับ ก็คือยืดแขนออกนั่นเอง อ่า ให้มาด้วย สองอันนะครับ แล้วก็ฐานที่เราเอามาตั้งตัวชิอองตอนแรกนะครับ ก็สามารถเอามาเล่นเป็นตอนชิอองถอดหัวได้ อ่ะ ยังไงนะเหรอ ก็คือถอดหัวชิอองออกมาแบบนี้ ตึง อ่า แล้วก็เอามาใส่กับฐานแบบนี้ นี่ ก็จะเอาไปเล่นแบบตอนท้าย gundam นะครับ ก็คือเป็นหัวบินแบบนี้ แล้วก็ปู่ถอดหัวยิงตู้มนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะ เอามาเล่นแบบนี้ได้ อ่า โอ้ เวลาถอดแอบเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จอยมันจะใหญ่ก็เถอะ แต่มันก็กลัวหักอยู่เหมือนกันนะ อ่า มาตัวต่อมาเป็นซาคุนะครับ ซาคุก็จะมีแพ็คอาวุธเพิ่มขึ้น ตัวส่วนขาเนี่ยต้องถอดเปลี่ยนนะครับ เป็นมาใส่แพ็ค booster นะฮะ ก็จะมี booster นี่ แล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ เป็นปืนยาวแบบนี้ อ่า แล้วก็เขาที่ยาวมากขึ้นนะครับ นี่ อ่า ตัวสุดท้าย ซาคุชานะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวซาคุเขียวนะครับ นั่นก็คืออ่าเปลี่ยนแพ็คหลังนะครับ เปลี่ยนขา นี่ขาเป็นแบบไอพ่นติด booster นะครับ อาของตัวซาคุแดงเนี่ย ซาคุชาเนี่ยก็จะเปลี่ยนในส่วนของตรงหน้าอกด้วยนะครับ แล้วก็อาวุธที่เขาให้มาเป็นบาซูก้าแทนนะครับ นี่ หมดแล้วทั้ง สี่ ตัวนะครับ จัดว่าดีนะ เป็นอีกรายหนึ่งที่น่าเล่นดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Mobility Joint Gundam เซตที่ หนึ่ง เซตนี้้ แต่จริงๆนะ น้องแอบยืนยากนิดนึงนะครับ ต้องคอยจัดศูนย์ถ่วงน้องดีๆนะฮะ อ่า ก็ทั้ง สี่ ตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางที่ดีนะ ถ้าใครซื้อชุดแรกไปแล้วก็ไปหาเก็บกล่องเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ มาเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นฟอร์มอ่า Perfect Gundam Perfect Shion ซาคุเขียวติด booster ซาคุแดงติด booster แบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องถอดเปลี่ยนนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับทั้ง สี่ ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Mobility Joint Gundam เซตที่ หนึ่ง เซตนี้ต้องขอบอกว่าเป็นอีกรายหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวงานจัดว่าดีเลยล่ะครับ ใครที่มีพื้นที่น้อยๆ ลองหันมาดูงานนี้ได้นะครับ ก็โอเคใช้ได้ครับ เกรด Candy Toy นะครับ ก็โป้ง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 ให้เลยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับงาน Mobility Joint Gundam ชุดนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อ่า บวกบอกจริงๆเลยนะว่างานเซตนี้เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อย หรือคนที่ชอบงานสเกล เอส ดี นะครับ น่าจะเหมาะน่าจะถูกใจมากๆเลยนะ จากที่ลองได้เล่นดูแล้วเนี่ยก็โอเคนะครับ ตัวงานมีรายละเอียดมี detail นะครับ ใครตัดสีเพิ่มทำสีเพิ่มก็จะสวยเพิ่มนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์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 ให้ผมเยอะๆนะครับ หรือจะชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ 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 แชร์ต่อให้คนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะจันนะบ๊ายบาย มัมมัมมัม